1 8 1 โอเค
อ๋อ อ๋อ
กดกระบะสีแดงครับ เปิดโปรแกรม Pixapro
แสดงว่าได้เก็บแสดงว่าได้เก็บ
เลือกไปที่คำว่าไฟล์ นำเข้า From File คลิกครับ ให้เลือกเวอร์ชันที่ 27 นะฮะคลิกซ้ายเครื่องเวอร์ชัน27 นะดับเบิลคลิกเครื่องจะทำการอัปเดตสูตรให้ นะครับ ครับรอจนกว่าแถบสีเขียว ด้านล่างนี่จะ ขึ้นมาเต็มสุดนะครับ ครับ ให้คลิกคำว่าตกลงครับ เสร็จแล้วนะครับ เป็นการอัปเดตสูตรเสร็จแล้วนะครับ